สวัสดีครับร้าน TK Alcohol ครับ วันนี้ผมมานำเสนอเครื่องวัดแอลกอฮอล์รหัส U03 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดที่ใช้ทดสอบส่วนบุคคลนะครับผม ก็เป็นการตรวจแบบยืนยันผลนะครับ คู่มือที่ติดมาอันนี้เป็นคู่มือการใช้งานแบบง่ายๆครับ ไม่ซับซ้อนมี2หน้าอุปกรณ์ที่ติดมาจะมี สายของเครื่องครับ อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จครับที่เอาไว้เสียบในรถนะครับผมตัวหลอดเป่าที่ติดเครื่องมาจะมีทั้งหมด4หลอดครับ นี่ครับ หน้าตาเครื่องวัดเป็นอย่างนี้ครับ เครื่องค่อนข้างจะขนาดใหญ่อยู่ครับ ครับใช้ถ่านอัลคาไลน์นะครับเน้นอัลคาไลน์เครื่องนี้ ขนาด 3A จำนวน3ก้อนใส่ด้านหลังครับ ก็หลังจากใส่แล้วจะ เป็นแสดงหน้าจอผลอย่างนี้นะครับตัวหลอดเป่าใส่ด้านนี้ครับ นี่ครับใส่เข้าไปโดดๆเลยครับ วิธีการใช้งานตัวนี้จะมีลูกเล่นเยอะอยู่นะครับผม ก็อย่างเช่น หน้านี้แสดงผลเป็นนาฬิกา ครับเราก็สามารถตั้ง เวลานาฬิกาเราได้ครับตามต้องการ เนี่ยครับ ต่อไปถ้าเรากดปุ่มตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง จะเข้าสู่โหมดตัวเครื่องวัดแล้วนะครับ อย่างเช่นข้างบน clean คือเหมือนกับเคลียร์สารแอลกอฮอล์ตกค้างครับใช้เวลาประมาณ10 วินาทีหลังจากที่เรา clean เสร็จแล้วก็สามารถทดสอบเป่าต่อไปได้ครับ ทางขวาก็คือ memory ในการตรวจวัดแอลกอฮอล์ครับ ตัวนี้จะจำค่าได้10 ครั้งในการทดสอบครับล่าสุดนะครับ ครับผมส่วนข้างล่างคือสตาร์ทครับทางซ้ายไม่มีอะไรครับทางซ้ายไว้ตั้งเอาไว้กอดู memory ครับหรือว่าตั้งนาฬิกาครับ สตาร์ทครับ เครื่องนี้จะค่อนข้างนานหน่อยครับในการ warm up เราจะต้องรอจนกว่าจะมีสัญญาณให้ blow ครับทีนี้เราต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ ก็ หลังจากที่กดสตาร์ทให้รออีกสักพักนะครับผม จะ หน้าจอตัวนี้จะแสดง มีแบตเตอรี่แสดงออกมาครับนี่ครับ พอนับถอยหลังเสร็จสามารถเป่าได้เลยครับผมขออนุญาตใช้แอลกอฮอล์เลยแล้วกันนะครับผม เราเป่าเข้าไปจนกว่าจะมีสัญญาณบอกให้หยุดนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค แสดงผลเป็นสีของไฟด้วยครับ อันนี้แอลกอฮอล์ถือว่าสูงนะครับ ครับ ก็เครื่องนี้ถือว่า ถ้าให้ใช้ตรวจสุ่มตรวจก็โอเคครับ ได้อยู่ครับ แต่ถ้าให้ตรวจเป็นร้อยๆคนอย่างนี้ผมว่านานครับผม หรือท่านใดจะใช้ ก่อนเข้าด่านก็ได้ครับ ตัวนี้ ค่อนข้างแม่นยำอยู่ครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ